สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูดาว ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง แรงและพลังงานในชีวิตประจำวัน กับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ กิจกรรมในวันนี้จะเป็นการแสดงท่าทางประกอบเพลง พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง โดยมีคุณครูอ๋อย ครูจอย ครูทราย ครูเอ และครูตอง จะมาพาเด็กๆทำท่าทางประกอบเพลงพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันเลยค่ะ
โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ โผล่มาจากขอบฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยามเย็น พรุ่งนี้เราก็จะเห็นเขาโผล่อีกทีที่เดิม พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาตอนเช้าตรู่ พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง แก้มแดงแดง แต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้คุณหนู ยิ้มน้อย ยิ่งใหญ่
ค่ะ ขอขอบคุณคุณครูอ๋อย ครูจอย ครูทราย ครูเอและครูตองมากเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมฝึกทำท่าทางประกอบเพลง พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง โดยที่เด็กๆ จะทำตามที่ครูสอน หรืออาจจะคิดท่าทางประกอบเพลงขึ้นมาเองก็ได้นะคะ แล้วให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาในไลน์กลุ่มของห้องเรียน มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมกันค่ะ ค่ะสำหรับการเรียนรู้ในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะสำหรับวันนี้นะคะ ครูดาวก็จะมาพาเด็กๆเรียนรู้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องอื่นๆ และหน่วยอื่นๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฟ้า เข้ามาในยามเช้า ส่องแสงให้เราอบอุ่นสบาย เขาลอยข้ามเราไป จมหายไปในยาม